โอเคครับสำหรับข้อนี้นะครับให้ a b แล้วก็ c นะครับเป็นจำนวนจริง ถ้ากราฟของ f(x) เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c ผ่านจุด 0 1 1 3 แล้วก็ 2 2 นะครับ ข้อนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าถ้าให้กราฟมานะครับ แล้วก็มีตัวแปร a b c เนี่ยเราให้ผ่านจุดหรือให้เงื่อนไขใดๆมาเนี่ยสันนิษฐานได้เลยนะครับสำหรับโจทย์ของ PAT 1เนี่ยว่าเขาเนี่ยจะให้เงื่อนไขเพื่อที่จะให้หาค่าของ a b c นั่นเอง ซึ่งจะเห็นว่า a b c เนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวแปร ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ ง่ายมากที่ เขาจะให้เงื่อนไขเนี่ยมาหา a b c นั่นเอง แล้วก็จากอันนี้นะครับเราจะได้ว่าเมื่อแทน x เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะได้ f(x) ก็คือ f 0นะครับเท่ากับ 1 แล้วก็ทำเช่นเดียวกันนะครับทั้ง 3 อันแล้วก็จะได้ที่ติด a b แล้วก็ c ออกมาแล้วเราก็จะได้ 3 สมการนะครับ แล้วก็จะหาค่าของ a b c ได้นั่นเอง โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ผ่านจุด 0 1 นะครับ ผ่านจุด 0 1 เนี่ยเราก็จะสามารถเขียนได้ว่า f ของ 0 นะครับ ก็จะเท่ากับ 1 เราเนี่ยก็จะได้ว่า f 0นะครับ ก็คือแทน x เท่ากับ 0 นั่นเอง ก็จะเหลือแค่ c c เดียวเนี่ยก็จะเท่ากับ 1 นั่นเอง โอเค เราได้ค่า c มาแล้วนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่ 2 นะครับ f 1นะครับ เท่ากับ 3 โอเค f 1นะครับ เท่ากับ 3 เราก็จะได้ว่า f 1 นะครับ ก็คือ 3 เท่ากับ f 1ก็คือแทน x เท่ากับ 1 นะครับ ก็จะได้เป็น a บวก b บวก c นั่นเอง โอเค a บวก b บวก c ซึ่งเรารู้ค่า c แล้วนะครับ ก็คือ 1 ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะได้เป็น 2 เท่ากับ a บวก b นั่นเอง โอเค อันนี้เป็นสมการที่ 1 นะครับ ให้ไว้ ต่อมานะครับ เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ที่โจทย์ให้มาเนี่ย ก็เป็นจุด22นะครับ นั่นหมายความว่า f 2เท่ากับ 2 นั่นเอง โอเค f 2เท่ากับ 2 นะครับ เราก็จะได้ว่า f 2 ก็คือ 2 นะครับ เท่ากับ แทน x ด้วย 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 4a บวก 2b บวก c นั่นเอง 4a บวก 2b บวก c นะครับ ซึ่งเรารู้แล้วนี้ c คือ 1 ดังนั้นเนี่ยก็จะได้เป็น 1 เท่ากับ 4a บวก 2b นั่นเอง อันนี้ให้เป็นสมการที่ 2 นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ แก้สมการนะครับ หาเลย อันนี้ a เนี่ยจะได้เป็นลบ3ส่วน2ครับ เมื่อแก้ออกมาแล้ว b จะได้เป็น7ส่วน2นั่นเอง ส่วน c ที่เรารู้แล้วนะครับ ก็คือ 1 นั่นเอง โอเค จากเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ เราจะได้ว่า f(x) เนี่ย มันจะเท่ากับ ลบ 3x กำลัง2ส่วน2นะครับ บวกกับ bx เนาะ b ก็คือ 7x ส่วน2นั่นเอง บวก c c ก็คือ 1 นะครับ โอเค ต่อมาโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า พื้นที่นะครับของที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ fx เนี่ยกับเส้นตรง y เท่ากับ x เนี่ย จาก 0 ถึง 2 เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร ข้อนี้ถ้าเราวาดกราฟเนี่ย อันนี้แกน x นะครับ อันนี้แกน y กราฟแรกนะครับ ก็จะเป็นกราฟ y เท่ากับ x นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟ y เท่ากับ x นั่นเอง กราฟต่อมาก็คือกราฟของ fx นะครับ ก็คือกราฟของเส้นโค้ง จะเห็นได้ว่ามันเป็นพาราโบลานะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ถ้าหาจุดตัดแกน y นะครับ ก็คือแทน x เท่ากับ 0 เนี่ย กราฟตรงนี้นะครับ มันจะเป็น 0 1 แล้วกราฟ fx นะครับ อันนี้สัมประสิทธิ์หน้า a เนี่ย ก็คือสัมประสิทธิ์อันนี้นะครับ เป็นกราฟของพาราโบลาคว่ำนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ และอันนี้นะครับ เมื่อหาจุดตัดของกราฟทั้งสองเนี่ย มันจะมีอันนึงนะครับ เป็น 2 กับ 2 นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยจุดสูงสุดอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าอันนี้นะครับ มันก็ต้องเลื่อนมาอย่างนี้ แล้วจุดสูงสุดมันจะอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะวกกลับมาตรงนี้อยู่ดี ชึบ ชึบนะครับ นั่นหมายความว่า จากอันนี้ถึงอันนี้นะครับ เราจะไม่ต้องแบ่งช่วงคิดเลยนะครับ เพราะว่ากราฟอันนี้นะครับ fx เนี่ยมันมากกว่ากราฟของ y ทุกจำนวนจริง x เลย โอเค ดังนั้นเนี่ยเมื่อหาอินทิเกรตนะครับ มันก็จะได้เป็น อินทิเกรตของ 0 ถึง 2 นะครับ อันนี้เนี่ยกราฟที่อยู่ข้างบนก็คือกราฟ fx นั่นเอง มันก็จะเป็นลบ 3x กำลัง2ส่วน2นะครับ บวกกับ 7x ส่วน2บวกกับ 1 ลบกับกราฟที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือ x โอเค dx อันนี้เนี่ยมันก็จะได้เป็นอินทิเกรตจาก 0 ถึง 2 ของลบ 3x กำลัง2ส่วน2บวก 5x ส่วน2นะครับ แล้วก็บวก 7 dx นะครับ โอเค เมื่ออินทิเกรตออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นลบ x กำลัง3ส่วน2บวก 5x กำลัง2ส่วน4นะครับ บวก x จาก0ถึง2นั่นเอง โอเค เมื่อแทนเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นลบ8ส่วน2นะครับ บวกกับ โอเค เมื่อแทนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ลบกับ2ยกกำลัง3นะครับ ก็คือลบ8ลบ8ส่วน2ก็เป็นลบ4นะครับ บวกกับ5คูณกับ2กำลัง2ก็เป็น4หาร4นะครับ ก็เป็นบวก5นะครับ แล้วก็บวกกับ2นั่นเอง ลบกับ0นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น 3นั่นเองเป็นคำตอบ